สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาดู การประกอบนะครับ ปั้มขาว ของ 3930 นะครับ ฟอร์ด 3930 ครับ อาการก็ ยกหางขึ้น แต่พอ เครื่องร้อนแล้ว ยกหางอืดนะครับ ก็ แกะมาดูครับ แล้วก็ เปลี่ยนลูกยาง ตอนแรกแว่นตาขอบนี้นะครับ เป็นรอย ก็ เอากระดาษทรายเบอร์พันมาขัด ปาดหน้าให้เรียบนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับสองฝั่งฝั่งนี้ด้วย นี่ทำแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่กลับเข้าไปครับ ลูกยางยังดีอยู่ครับ โอเค สวย ครับ ครับ ยางครับ นี่แกะมา ไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังถือว่าดูดีอยู่ ครับ BSF 10ครับ โอเคครับ เฟืองครับ ยังดูดีอยู่ครับ ยัง โอเคอยู่ พอใช้ได้ ดูเสื้อกันหน่อย เสื้อปั้มขาวครับ ยังไม่เป็นรอยนะครับ ยังถือว่าโอเคอยู่ ครับยังสวย ครับ เป็นของ นี่ครับ เขียนว่า 93K 22 E9NN 600 แล้วก็อะไร ตัวสุดท้ายไม่รู้อะไรครับ น่าจะ BC ครับ ครับ โอเค เดี๋ยวมา ประกอบกันครับ จะตัดคลิปเป็น2ตอนนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้คลิปยาวมากเกินไปครับ เพราะว่าเวลาลงแล้วก็มันจะโหลดช้าครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับ